สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบมาพ้อกับดอลล่านะครับวันนี้นะครับก็สิมาตามตัวเลขมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมคือเก่านะครับพี่น้องตัวเลขที่เฮาสิมาตามในมื้อนี้นะครับเป็นของปู่คำตากล้านะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับปู่คำตากล้างวดที่แล้วนะครับเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะครับพี่น้อง ก็คือมีเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองตัวเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็มี เอฟ ซี นะครับแฟนคลับของเจ๊แดงเพิ่นไปแปลเป็นเจ็ดสองนะครับเพิ่นก็ ซื้อถูกนะครับพี่น้องเพิ่นเลยมาเว้าให้ฟังเพิ่นเลยอยากให้มาตามปู่คำตากล้าเบิ่งอีกนะครับผมก็เลยพากันมาตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับ จั่งใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวเลขที่เราตามมาก็คือเราสิให้เอาไปเป็นแนวทางนะครับตอนนี้นะครับก็มาฮอดวัดของปู่แล้วนะครับแต่ปู่เพิ่นได้เว้ายาวแหน่แล้วเสียงมันดังก้องนะครับพี่น้องก็เลย บ่ได้เอา เสียงทุกๆตอนมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับก็เลยตัดเอาเฉพาะช่วงที่มีตัวเลขนะครับพี่น้องมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะพี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับบัดนี้ว่าเพิ่นสิบอกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาหารับชมรับฟังไปนำกันนะครับผม
ผู้ขาฝันว่าแม่นี่แหละแม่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 ไข่นี่เนาะ เพิ่นน่ะมาอัน เพิ่นมาเสียหญ้าอยู่เพิ่นเสียหญ้าอยู่เนาะ หญ้าเลี้ยวผู้ขาก็เลยย่างเลาะย่างลงมามาเลยเอ้าแม่ออกอีหยังมาคือมานั่งเสียหญ้าอยู่นี่ว่าซั่นนะว่า เราเอามือไปกำก้นดากเรา แล้วลงง่วงมาเบิ่งว้ายแม่ไผนี่ตกใจเด้อเว้ย ตกใจเลย เราก็บ่หายบ่หยังดอกเราก็เดี๋ยวเบิ่งเราก็เราเราเราก็เลยเลยเลยหัวใจ แล้วก็แล้วมาแปะบัดนี้
อืม
กันที่หาใช่ แต่สี่ห้า สี่ห้าแปดห้าเจ็ดก็ตัวเนาะลูกหล่ะเออตอนนั้นเด้บักหลาตอนนั้นมันปูน้ำมนต์ลูกแต่ว่าผู้ขาแปลเป็นได้เดียวดอก
อืม ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดเนาะ
อีกลูก
กับห้าเจ็ด
แล้วมาผู้ขาบ่ค่อยเป็นเจ็ดนี่ผู้ขามักเป็นแปด เพราะว่าก็เป็นปู ผมเพื่อนว่าอาจารย์ก็เชื่อมันก็เลยเป็นปู น้ำลูกหลานใส่อมมันกันลูก ออกมาหลาย มืออื่น นะ เออ สองตัวกับมีเก้ามีแต่สองเก้าเท่านั้นแหละ เออ แต่ว่าคนฝันเห็นบักกี้เนี่ย ถ้าฝันเห็นหมาบักกี้ย้ำไหนเขามันมีสองเก้า
มีสองเก้า
บักกี้เขามันที่หายเรียกตลอดที่เมย์ บักกี้คอยเป็นหมานำโศกละ ไปที่ไปพานไปใส่ก็ตามไปหาผู้ใดก็ยาพอกลับมานี่ข้าเจ้าสิเอาปิ้งไก่ปิ้งกาไปฝาก แต่มันมันมีโศกเลยบักกี้ฮะ
ครับหลังจากฟังเสียงปู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวเลขที่ปู่เว้าก็คือมีเจ็ดห้าแปด เจ็ดแปดห้านี่แหละครับพี่น้องแล้วก็มีสองเก้านะครับผมเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเลยนะครับผมนี่ครับผมก็คือจดมานะครับของปู่คำตากล้าเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม จังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันนะครับ เจ็ดห้าแปดกับสองเก้านะครับพี่น้องตรงกับหลายๆสำนักนะครับตามที่ได้ยินคลิปที่ปู่เว้าเนาะพี่น้อง นะครับครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้คือเก่านะครับช่องดอลลาร์ ชาแนล เนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากไว้อีกจากช่องแน่นะครับเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเอาไว้เบิ่งประกอบกับช่องอื่นนะครับเอาไว้เบิ่งพิจารณาในการเสี่ยงซื้อนะครับหม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดนะครับก็ไปตามมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมแบบนี้แหละครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีตัวนี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ